เอาแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปเกาะติดการเลือกตั้งนะคะในส่วนของนายกเทศมนตรีแล้วก็สภาเทศบาลใช่ไหมนะคะวันนี้เราพาไปแลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดใหญ่ของภาคใต้ตอนบนฝั่งอ่าวไทยนะจังหวัดที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมรวมไปถึงหลากหลายทางการเมืองกันนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันในช่วงของเกาะติดเลือกตั้งเทศบาลภาคใต้ตอนบนค่ะ
ครับ เกาะติดการเลือกตั้งเทศบาลในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนครับวันนี้มาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งถือว่ามีการดุเดือดด้านการเมืองกันมาตั้งแต่การเลือกตั้งซ่อมสสเขต 8 นครศรีธรรมราชแต่วันนี้ครับในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่จะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลซึ่งมีในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งเทศบาลนครเทศบาลเมืองและเทศบาลตำบลจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามกันครับ สำหรับด้านการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชการเลือกตั้งเทศบาลในครั้งนี้มี1เทศบาลนครและ3เทศบาลเมือง50เทศบาลตำบลวันนี้เรามาโฟกัสกันที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชซึ่งเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งถึง 72,338 คนจากจำนวนหน่วยเลือกตั้งถึง125 หน่วย ในครั้งนี้มีผู้สมัครนายก2เบอร์นั่นก็คือเบอร์1ดร.กนกเกตชาติอดีตนายกคนล่าสุดที่ชูนโยบายทีมสมนึกงานคือชีวิตหมายเลข2นายเดชสิทธิ์ลี่ดำรงวัฒนากุลหรือรองบอยซึ่งเป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมาก่อนในอดีตซึ่งลงท้าชิงด้วยสโลแกนที่ว่ากล้าเปลี่ยนด้วยประสบการณ์และความตั้งใจจะสามารถนำพาเทศบาลนครนครศรีธรรมราชสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ดังนั้นวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมเวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเป็นเวลาที่พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้ง 72,383 คนจะออกมาใช้สิทธิ์เพื่อชี้ชะตาเมืองนครนครศรีธรรมราช ทั้งนี้เพื่อจะได้กำหนดอนาคตในการพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองและพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนอย่าลืม 11 พฤษภาคมนี้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันครับ